สวัสดีค่ะเด็กๆ ดูสภาพอากาศตอนนี้สิคะ หนาวมากๆเลย และมีหมอกบางๆด้วยค่ะ นอกจากนี้ครูกิ๊กยังสังเกตเห็นว่าช่วงนี้นะคะ พระอาทิตย์จะขึ้นในเวลาตอนเช้าค่อนข้างช้า และจะตกดินในเวลาตอนเย็นเร็วกว่าปกติ ลองทายสิคะว่าเรากำลังอยู่ในฤดูอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ฤดูหนาวนั่นเอง และในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยฉันรักฤดูหนาวกันนะคะ เด็กๆชอบฤดูหนาวไหมคะ ส่วนตัวครูกิ๊กนะคะ ชอบอากาศที่หนาวเย็นค่ะ แล้วพอจะทราบไหมคะว่าฤดูหนาวมีระยะเวลาประมาณทั้งหมดกี่เดือนคะ สี่เดือนนะคะ โดยเริ่มจากเดือนพฤศจิกายน ต่อด้วยเดือนธันวาคม มกราคม และก็กุมภาพันธ์ของทุกปีค่ะ อากาศในฤดูหนาวค่อนข้างหนาวเย็น เพราะฉะนั้นเราควรแต่งกายเพื่อให้ร่างกายของเราได้รับความอบอุ่น โดยการสวมอุปกรณ์กันหนาว ได้แก่ หนึ่ง เสื้อกันหนาว ซึ่งเสื้อกันหนาวก็มีหลายแบบนะคะ แบบแรกเลย คือเสื้อสเวตเตอร์ค่ะ มีลักษณะแขนยาว ใช้สวมคลุมศีรษะลงมาหาตัวเราแบบนี้ค่ะ แบบที่สอง คือเสื้อแจ็คเก็ตค่ะ เป็นเสื้อแขนยาวที่ใช้สวมคลุมตัวเราเหมือนที่คุกกี้กำลังสวมตอนนี้เลย ด้านหน้าจะเป็นซิปสำหรับรูดนะคะ ด้านหลังอาจจะมีหมวกหรือไม่มีหมวกก็ได้ค่ะ แต่วันนี้คุกกี้สวมแบบมีหมวกมานะคะ แบบที่สาม เสื้อโค้ทค่ะ มีลักษณะแขนยาวหนา ความยาวประมาณเข่า ส่วนใหญ่มักจะใช้สวมเมื่อมีอากาศเย็นจัดค่ะ สอง กางเกงขายาว ภาษาอังกฤษเรียกว่า pants ใช้สวมที่ขาเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ สาม หมวก ภาษาอังกฤษเรียกว่า hat เพิ่มความอบอุ่นให้กับศีรษะค่ะ สี่ ผ้าพันคอ ภาษาอังกฤษเรียกว่า scarf มีลักษณะเป็นผืนยาวๆ นุ่มและก็อบอุ่นค่ะ บางผืนก็มีลวดลาย บางผืนก็ไม่มีลวดลาย ใช้สวมบริเวณคอเพื่อให้คอของเราอบอุ่นยิ่งขึ้น หก ถุงมือ ภาษาอังกฤษเรียกว่า gloves ส่วนใหญ่จะใช้ถุงมือไหมพรมสวมในฤดูหนาวค่ะ เพราะว่าให้ความอบอุ่น และสามารถจับสิ่งของต่างๆได้ง่าย หก ถุงเท้า ภาษาอังกฤษเรียกว่า socks ใช้สวมบริเวณเท้าทั้งสองข้าง ก่อนสวมรองเท้านั่นเองค่ะ และสุดท้ายคือรองเท้าบูท ภาษาอังกฤษเรียกว่า boots หรือเด็กๆสามารถสวมรองเท้าผ้าใบได้นะคะ ฮัดชิว ตอนนี้ครูกิ๊กมีน้ำมูกไหลค่ะ น่าจะเริ่มเป็นหวัดแล้วค่ะเด็กๆ เพราะอากาศที่หนาวเย็นอาจทำให้เราเป็นโรคไข้หวัดได้ค่ะ ซึ่งโรคไข้หวัดมีอาการ ไอ จาม คัดจมูก ปวดศีรษะ และมีไข้ค่ะ นอกจากนี้อาจจะรู้สึกว่าผิวหนังแห้งเมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว เพราะในช่วงฤดูหนาวอากาศค่อนข้างแห้งมาก ผิวหนังของเราจึงขาดความชุ่มชื้น จนทำให้หนังกำพร้าลอกและมีอาการคันค่ะ บางคนอาจมีผื่นแดงขึ้นร่วมด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าหากเด็กๆไม่สวมเสื้อผ้า หรืออุปกรณ์กันหนาวให้ร่างกายได้รับความอบอุ่นเพียงพอ เด็กๆก็จะไม่สบายและเป็นโรคไข้หวัดได้ค่ะ นอกจากนี้เด็กๆควรป้องกันและดูแลรักษาสุขภาพของตนเองในช่วงฤดูหนาว โดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และควรรับประทานอาหารให้ครบทุกหมู่ โดยเฉพาะหมู่ที่มีไขมัน เพราะจะช่วยให้ร่างกายของเราอบอุ่นเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงควรออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรง และรักษาความสะอาดร่างกายของตนเอง โดยการอาบน้ำอย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เมื่ออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ควรบำรุงผิวด้วยโลชั่นทาผิวเพื่อป้องกันผิวแห้งนะคะ และควรสวมเสื้อผ้าให้ร่างกายของเราได้รับความอบอุ่นอยู่เสมอ เหมือนครูกิ๊กตอนนี้เลย และที่สำคัญอย่าลืมห่มผ้านอนในเวลากลางคืนด้วยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถดำรงชีวิตในช่วงฤดูหนาวได้อย่างมีความสุขและแข็งแรงค่ะ ตอนนี้เด็กๆมาช่วยครูกิ๊กสรุปบทเรียนกันนะคะว่าอุปกรณ์กันหนาวมีอะไรบ้าง เสื้อกันหนาวค่ะ กางเกงขายาว หมวก ผ้าพันคอ ถุงมือ และถุงเท้าค่ะ ครูกิ๊กหวังว่าเด็กๆจะชื่นชอบฤดูหนาว และปฏิบัติตนตามที่ครูกิ๊กได้แนะนำไปนะคะ สำหรับวันนี้ครูกิ๊กมีหนึ่งคำถามมาถามเด็กๆค่ะ ตามที่ครูกิ๊กได้สอนไป ฤดูหนาวมีระยะเวลาทั้งหมดกี่เดือน และเกิดขึ้นในช่วงเดือนใดบ้างคะ ได้คำตอบแล้วอย่าลืมเขียนคำตอบใต้คลิปของครูกิ๊ก สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพของตนเองด้วยนะคะ